สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ พี่น้องเดินทางมาเกือบ 4 ชั่วโมง บินมากันมื้อนี้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอย่างมื้อนี้บอกเลยว่า มารอบนี้ไม่เสียเที่ยวแน่นอนครับพี่น้อง นำโดยแบรนด์โซ แล้วก็ปะทะกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับวันนี้ นอกจากจะมาพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยวแล้ว แล้วก็มาศึกษาดูงานมาจุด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  บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผมข้างหลังเป็นศิลปินทีมงานโตเกียวมิวสิก น้องยูริ น้องชอปเปอร์ น้องลีโอ น้องสแตม น้องอาร์ต น้องแซม น้องคิง น้องก้อง น้องกัน น้องโฟก น้องบาส น้องป๊อกกี้นะครับผมที่สำคัญน้องบิ๊กนะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมรอติดตาม แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานเพลงของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมคือความพัฒนาความแก้ไขของเรามาจากคำติชมนะครับพี่น้อง ทุกครั้งที่เรามีคำติชม ทุกครั้งที่เรามีคำตำหนิหรือว่าเพื่อนเบาเขามาสิพี่น้องเขาก็จะเก็บมาพิจารณาเพื่อนำไปปรับใช้แล้วก็ปรับปรุงนะครับผมและครั้งนี้เรามาไต้หวันเราก็จะนำชานมไต้หวันกลับไป <laughs> ให้กินด้วยนะครับผมประเทศไต้หวันเนี่ยดังเรื่องชานม ชานมไต้หวันคือดังมากเพราะฉะนั้นแล้วเราจะพาไปชิมชานมไต้หวันที่อร่อยที่สุด และกลับไปพร้อมชานมเอ๊ะยังไงรอติดตามนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วย EP ที่ 50 นะครับผมกับตอนไกรทองชาละวันนะครับผมหรือหมอลำหรือโตเกียวหมอลำออมซอมเบลอนะครับผมซึ่งรอบนี้ศิลปินหมอลำมาเยอะมากฝากติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมทักซื้อบัตรจองตั๋วที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ทุกคนวันนี้มาที่ไทเปนะครับผมเราต้องมาไหว้ที่วัดนี้ เพราะว่าวัดนี้คือดังที่สุดในไทเปแล้ว ถ้ามาไทเปไต้หวันต้องมาไหว้ที่นี่เลยนะครับผมขออะไรก็ได้นั้นเลย ขอเงินได้เงินขอทองได้ทองนะครับผมเราจะมีการไหว้ฟ้าดินกับไหว้เทพเจ้า เทพเจ้ากวนอู เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเนี่ยเขามีผู้หญิงผู้ชายนะเธอ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเขาจะให้คว่ำมือ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะให้อย่างนี้นะครับ
แล้วอันนี้ต้องทำยังไงนี่
อย่างนี้ต้องแบมือสิคะ
<laughs> สลับกันได้ไหม
อ๋ออย่างนี้เหรอ สองระบบ โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
哦，钱每一个人每工拢共咱算，哦，咱生意也有人哦做生意，啊，到每日拢是爱结算的收入，啊，如果咱若了钱，就考虑爱阁做啊。因此，咱好不容易来做人，咱每工无结算一下，咱今仔日到底是进益还是损得？哦，这伫可惜哦，所以师父共咱讲，咱有来有厝啊。
เออ
เรามาถึงไต้หวันเราก็ใช้เซรั่มโตเกียว อีกได้3 วันเนาะหนาตึ้งมากอ่ะ เอ้ย มาเด้อ น้องกองว่าอยู่น้อง อาน้องหรือโอ มาแหวกพัน ฮอด ฮอดไต้หวันล่ะพี่น้อง มือแรกสิบไต้หยัง
ไปอึ้ง ไปหรือ
ไปยังไงนะ
ไปหรือ
เอ้ย ฮะ
ไต้หนู
กุ๊กกี้
อ๋อกุ๊กกี้ไก่กุ๊กกี้
ผัดไทยค่ะ
อ่าฮะ
你中永呢？如果骑机车的话会多久？
到明年。
要骑快的话大概20分钟
哦
到20分钟。
哦，那差不多啊，你说
对，但时速要90
เอา
啊，
很快，这样你是飙的欸。
那没办法，如果要省时间，那坐计程车就好。
那如果你是早起40分钟的话，慢慢骑，这样开车。
是，对，慢慢骑。另外一点。
ตราไคร้มาก สดชื่น ต้องปาก
ต้องแปลงนะครับไม่งั้นมันจะ สมหวัง
ผมว่า
สมหวังเพื่อนรอบข้าง
แปลว่าอะไร
เฮ้ย มาถึงไต้หวันแล้ว รถสีอะไรนี่ สีเหมือนเราเลย ใช่ไหมนะอาฮะอาฮะเอา ระหว่างรถกับสีตาน้องสแตมอะไรมันถูกกันวะ
ให้กลัวมาแล้วจ้า
装装一年那就讲讲讲，讲讲讲就讲讲讲讲讲讲。
เออ
是的，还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 是的啊！
The Bluetooth device connect ready to pair.
อยากขึ้นรถทัวร์จังเลย
ฮาโรบรสา
กำลังขึ้นรถทัวร์นะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็มาถึงแล้ว รถทัวร์ก็รอรับเราแล้วนะครับ
ป๊าดมีลูกกับใส่ลูกพี่น้องบ่ใส่ลูกสิไผผู้ใดเนาะ ป้อนเขามากับมือ ยำก็ยำให้อย่างดี <laughs> สีเดียวกันเลย
นี่แรปเปอร์มาแต่งหน้าให้พ่อ
แรปเปอร์ชายบอก วันนี้จะมาเราจะวะ วันนี้จะมาเอาเราจะมาหาผู้สาวทาง ไต้หวันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคเมื่อวานก่อนยังแต่งหญิงกันเป็นหมอลำอยู่งงมาก
แถมมา
ว้าหน้าตาหนาทานมากเลย พักพัก
อันนี้เป็นตะเซฟกระบู
ใช่
เขาทำเป็นเนาะ
มังสวิรัติเนาะเขาแบบจัดจานเป็น
เขามีเทสแหม
เบิ้งมานี่ห้องแม่ว่าแมนกลัวแมนพาบัดปลา
ไม่เอาอะ <laughs> ไม่เอาหมูสามชั้นมากินกับขนมปังเลย
นี่เกลือ
<laughs> พี่ทอดเกลือ
อันนี้เกลือจะกินกับไข่ว่าสิปอกไข่กับสิ
นั่นคือไข่เป็ดเหรอ
เป็นไข่เป็ดนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ กินแบบพาวัดป่านะคะเหมือนกล้องบายูเลยนะครับ
<laughs> ผักรวม ผักรวมมากน้องอาร์ตกินอะไรนี่
มาครับผมเมนูมื้อแรกวันนี้
ไหนดูของชอปเปอร์ดิชอปเปอร์กินอะไรครับชอปเปอร์กินอะไรครับ
นี่ครับผม
ปาร์
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่อาหาร
กินแบบคนมี taste มาก
รู้ว่าจะแบบ
จริงๆ ดูลีโอมาแล้ว
เรากินอะไร
ดูสิ นมแล้วนะ
ไม่ใช่แอปพี่
ไม่ใช่อันนี้
น้ำเต้าหู้ค่ะ กินกูห้ามปลุกเลย
ฮะ
น้ำเต้าหู้ นมถั่วแล้วกูวางเลยตอนนั้น มานมไต้หวันแดก
นมไต้หวัน
เจ็บเลย
<laughs>
กินแบบ
มาชานมไต้หวัน
แล้ว
ไปทั่วเรื่องมันวาย
อ๋อเดี๋ยวไปดูโต๊ะบอสก่อนนะฮะ กินอะไรกัน โต๊ะบอสกินอะไรกันเนี่ยป้าของไพนี
อ้าวคนที่ร้าน
อ๋อตัวเอง บอสไม่กินข้าวเหรอวันนี้น่ะ
บอสกินบนเครื่องอิ่มมากแล้ว ก็เลยไม่กินมากปกติตอนเช้าบอสจะดื่มกาแฟดำตอนเช้า
คือแบบอยู่บนเครื่องมีอะไรบอสกินหมดทุกอย่าง
กินทุกอย่างคุ้มค่าคุ้มราคา เพราะว่าเดี๋ยวคนจ่ายเงินเขาแบบว่า
แต่ว่ามาฮอตมาฮอต
แต่คนจ่ายเงินจริงๆอ่ะไม่กินอะไรเลยก็นอนนอนแบบสลบไปเลยหันไปทีนึงเอามาบอกแอร์ว่าห้ามปลุกห้ามอะไรเนาะ
ห้าม
อืม
อย่ามายุ่งกับฉัน
แล้วก็ผ้าคลุมหัวเป็นมัมมี่เลยไหม
โอเคนะครับ
ไม่นอนเนี่ย
นะฮะ ถ้าไม่มีไต้ฝุ่นดานัทมาจะบอกให้ว่าวันนี้อุณหภูมิ 38 ครับ นะเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่ดานัทเข้ามาก็ 38 ครับ แต่เพราะนี่ยังแบบห่างๆของมันอยู่นะมันก็เลยคึ้มๆอยู่ แดดแผดเผาผิวหนังมากนะฮะฤดูร้อนของไต้หวันนี่คือเอาเรื่องเลย ไต้หวันนี่แบ่งเป็นสี่ฤดู
一阴一阳之谓道，紫气东来。一阴一阳之谓道。
紫气东来。我们是北老仔，脖子上喜欢挂玉牌，香炉供台上。
แบบใดฮะ แบบใด แบบใดที่ถูกใจหมู่เจ้า หาว่าข่อยเฒ่าจังซั่นจังซี่ มา ข่อยเฒ่า ข่อยเฒ่าหม่องใด ข่อยเฒ่า ข่อยเฒ่าหม่องใด หน้าตายังสวย หุ่นก็ยังเซ็กซี่ ถึงแก่แต่ก็มีดีกรี ถึงแก่แต่ก็มีดีกรี เบิ่งให้ดีๆ สิติคน
นี่ถนนอะไรวะ
เลิศมาก
ซีเหมือนปิงเหรอ นะฮะ นี่เรามากินชาบูใช่ไหม พี่เล็กพาลูกๆ มาทำอะไร เอายังไงมารับปั่น เราจะไปทำอะไรพี่เล็ก ไปกินชาบู
เรามากินข้าวเย็น
ชาบู ข้าวเย็นกัน นี่นะฮะ ไม่เอา ไม่อีทอ่ะ มันไม่น่าอีท
บ่ได้อีท ซีม ซีม
บอ มันหนักกว่า ค่อยมากิน เราไปกินข้าวก่อน
สวัสดีครับ อันนี้ไลฟ์สดอยู่
ไม่ หนูจะลงคลิปให้
ของแท้นะจ๊ะ เอาแบบเนี้ยใส่เครื่องปั่น ถ้าใครอยากจะลองนะ
ขมไหมอะ
หลังจากที่เราทานชาบูแล้วอะไรแล้วเนี่ย สั่งเป็นภาษาไทยได้เองเลยว่ามะระปั่น สั่งเป็นภาษาไทยได้เลย
เด็กๆ ก็มาเลือกของกินแล้ว ลีโออะไร
ปลากรอบ
ว้าว กินผักกินเนื้อ
ใช่ไหม ปลากรอบ
มีอาหาร น่าอิสมาก
ขอบคุณพี่เล็กนะคะ
เลิศ อุ้ย ข้าวโพดเหรอ ข้าวโพด
ข้าวโพด พาราชูโด ที่นี่เขาเรียกแบบนี้
ข้าวโพด
เยอะมาก ไม่รู้จะเอาอะไรเลย
เออ เออ ยูริ ว้าย ลูกชิ้นอีกแล้วเหรอ ลูกชิ้น
ผมเอาแฟนสู่แม่คิงกินครับ
เออ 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 ดูเป็นตาแซ่บอยู่นะลูกชิ้น ไอออไปเยอะอยู่ นี่นะฮะ วิเห็ดหูหนู
เราตักไปกินแกงก็ได้
เอาใส่ไปแกงกินอ่ะ
เอาเลยนะ